อยากสำเร็จทำตามคนสำเร็จก็แล้ว แต่หนูไม่สำเร็จสักทีจะทำอย่างไรดีคะคลิปนี้มีคำตอบค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าคำถามนี้เป็นคำถามอีกหนึ่งคำถามที่ยอดฮิตมากๆค่ะครูขาหนูทำตามบทเรียนของครูแล้วนะคะครูขาหนูก็เดินตามคนประสบความสำเร็จนะคะหนูว่าหนูทำเป๊ะเลยค่ะหนูเรียนเยอะมากเลยค่ะทำไมหนูถึงไม่สำเร็จ แบบคนที่เขาทำแล้วเขาก็สำเร็จกันทำไมมันถึงไม่ใช่หนูสักทีคลิปนี้นะคะเราตั้งใจฟังเปิดหู เปิดจิต เปิดใจ เปิดอารมณ์ระดับ HD นะคะ ฟังครูสิตาค่ะ อีจวงขา วันนี้นะคะ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงคุณตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในชีวิตคุณคืออารมณ์ของคุณ จริงหรือเปล่าคะ อารมณ์ของคุณเป็นตัวควบคุมผลลัพธ์คุณมาโดยตลอดค่ะ คุณมักจะเป็นทาสของอารมณ์ค่ะหงุดหงิดหัวเสียเพลียจิตค่ะ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่หงุดหงิดค่ะ อารมณ์ดีไม่ได้เบิกบานไม่เกิดค่ะ ความสำราญเตลิดเปิดเปิงไปไหนก็ไม่รู้แต่อยากจะประสบความสำเร็จค่ะ คุณสังเกตดูไหมคะ แค่ท่าเดินของคุณก็บ่งบอกแล้วค่ะว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า แค่การพูดของคุณก็บ่งบอกแล้วค่ะว่าคุณจะประสบความสำเร็จใช่หรือไม่ แค่การเรียนรู้ด้วยภาวะเฉยชา เฉยเมยแล้วหวังว่าจะประสบความสำเร็จบ้าบอมาก The impossible ค่ะ เป็นไปไม่ได้ค่ะโทนี่โรบินบอกว่าเขาสามารถมองเห็นคนคนนี้แค่ท่าเดินรู้เลยว่าคนนี้ล้มเหลวหรือสำเร็จ นั่นหมายความว่าแค่ภาษากายของคุณ ภาษาคำพูดของคุณ พลังงานของคุณมันต่ำมากค่ะ มันต่ำมากค่ะ จนคุณเองไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ถามตัวคุณค่ะ เวลาคุณเรียนกับคนสำเร็จ คุณมีพลังขึ้นหรือคุณอยู่ที่เดิม คุณเรียนกับคนสำเร็จ คุณตื่นเต้นหรือคุณเฉยๆคุณเรียนกับคนประสบความสำเร็จค่ะ คุณลงมือทำชนิดที่ว่ามันเป็นไปได้ หรือคุณลงมือทำสักแต่ว่าทำถ้าวันนี้คำตอบมันคือสิ่งหลังที่ครูพูดค่ะ ก็เรียนไปอย่างนั้นภาวะตื่นเต้นไม่เห็นมีเลย ก็ทำไปอย่างนั้น อย่างเงี้ยค่ะ เรียนให้ตาย เรียนกี่ร้อยครูต่อให้เรียนกับมหาศาสดาของโลกคุณก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะภาวะจิตของคุณมันปิดค่ะ ภาวะจิตของคุณมันปิดค่ะ ภาวะใจของคุณมันไม่ได้ค่ะ คุณไม่ reset ตัวเอง คุณแค่อยากได้ผลลัพธ์ แต่คุณไม่รับผิดชอบผลลัพธ์ด้วยการลงมือทำการลงมือทำของคนประสบความสำเร็จค่ะ ไม่มีคนประสบความสำเร็จของโลกคนใด ที่เขาทำสักแต่ว่าทำช่วยๆทำส่งๆค่ะ แต่เขาทำด้วยหัวใจทำด้วยหัวใจแห่งความตื่นเต้นเร้าใจในเป้าหมายค่ะ และรู้ว่าแม่งเป็นไปได้แน่นอน ลองถามตัวเองค่ะว่าคุณเรียนรู้แล้วคุณตื่นเต้นได้หรือเปล่า แล้วถ้าหนูไม่ตื่นเต้นหนูทำไง ก็สั่งให้ตัวเองตื่นเต้นสิ ก็สร้างให้ตัวเองตื่นเต้นสิ ก็ทำให้มันรู้สึกตื่นเต้นสิ ตื่นเต้นเหมือนคุณไม่เคยเจอมันมาก่อน เหมือนคุณเจอคู่รัก หรือคุณอยากจะมีเนื้อคู่ คุณเจอแฟนครั้งแรกเนี่ย คุณรู้สึกยังไง อารมณ์นั้นแหละ แต่ถ้าคุณเรียนรู้กฎจักรวาลมาเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาแล้วคุณก็ไม่ตื่นเต้น นั่นหมายความว่าคุณไม่เคยได้ผลลัพธ์อะไรเลย คนได้ผลลัพธ์จริงๆเขาตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะ แต่คุณไม่พร้อมจะสร้างผลลัพธ์ต่างหากคุณจึงไม่ตื่นเต้น ดังนั้นแล้วแต่คุณค่ะนะคะ บทเรียนที่ครูสอนเป็นบทเรียนที่ครูเองพลิกชีวิตจากการลงมือทำครูไม่ใช่นักเรียนรู้ที่เรียนแล้วไม่ทำครูไม่ใช่คนเรียนสูงครูจบแค่ม.6 ค่ะแต่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะครูทำมากกว่าเพราะครูรู้สึกมากกว่าเพราะครูมีพลังงานสูงมากกว่าค่ะที่สำคัญค่ะครูทำไม่เคยหยุดค่ะและครูตื่นเต้นทุกเป้าหมายที่ครูทำค่ะครูจึงฟาดทุกเป้าหมายแบบเรียบค่ะดังนั้นใครมาใหม่นะคะอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะไปดูคลิปมหากาพย์21 วันนะคะโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งกับครูสิตามหากาพย์ God Power คอร์สนี้ทำให้ครูปลดหนี้ได้10 ล้านค่ะคุณสามารถเรียนฟรีเพื่อรับพลังงานสดๆพลังความตื่นเต้นเร้าใจในเป้าหมายใหม่นะคะที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ YouTube ครูสิตา Law of Universe ค่ะขอชมคลิปฟรีได้ที่ www.teachersita.com ค่ะเชื่อเหลือเกินว่าคลิปนี้จะทำให้คุณ ตื่นค่ะอีสีขาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ